ผมนายชูศักดิ์ เชาวโรจน์ครับวันนี้จะอธิบายแล็ป pneumatic ครับ เออคือแล็บเออนี่คือวิธีการทำแล็ป pneumatic โดยทางอ้อมครับ คือเราจะใช้ทั้งหมด อุสองทั้งหมดสามสี่อุปกรณ์ครับ คือสองแรงดันลม เอ้ย สองแรง อันนี้คือ วาล์ววาล์ววาล์วปรับวาล์วปรับค่าด้วยมือ อันนี้คือวาล์วปรับแรงดันลม แล้วก็หนึ่งกระบอกสูบ ส่วนนี้ของเราคือแหล่งจ่ายครับ อันนี้อันนี้ผมจ่ายแหล่ง อันนี้ผมจะมาอธิบายการจ่ายลมแหล่งลมให้ฟังครับ อันนี้ผมจ่ายจากตัวจ่ายลมจ่ายเข้ามาสู่ input หนึ่งของวาล์ว แล้วก็มันจะออกมาทางตัวสองมันจะเข้ามาสู่ input ของตัวแรงดันลม ซึ่งแรงดันลมนั้นก็คือหนึ่ง สองแสดงว่าหนึ่งคือเข้าสองคือออก ลมลมออกก็คือลมออกรูที่สองเราก็จะต่อมา กับกระบอกสูบตัวตัวฝั่งนี้แสดงว่าลมอ่ะ หมายความว่า เอ้ยหมายหมายความว่าถ้าเราถ้าเรากดอันเนี้ยมันจะออกมาเราจะมันจะออก แต่ตอนแรกอ่ะเราเราต้องเซตค่าไว้ให้มันออกดันเหมือนว่าลมอ่ะดันเข้าไปข้างในก่อน เพราะว่าดันปุ๊บเรากดมันก็จะออก แล้วอันนี้กดปุ๊บมันก็จะดันเข้า ก็อย่างอันเนี้ยผมต่อมาที่ ผมต่อมาที่หนึ่งสี่ เออต่อมาทางหนึ่งสี่แสดงว่าลมออก output ออกมาทางรูที่สี่แสดงว่ามันอยู่อันนี้ ถูกไหมครับ ลองลองลองกดดูดีกว่า โจทย์โจทย์ของ อาจารย์กำหนดว่าเขาให้ออกออกเร็วเข้าช้า นี่ครับ ออกเร็ว เข้าช้ามาก ส่วนตัวนี้ที่ที่มีคือถามว่าทำไมถึงออกเร็วเข้าช้าคือตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัวหรี่ปรับความเร็วลม คือมันสามารถปรับค่าให้มันช้าหรือเร็วได้ ถ้าเกิดปรับ หมุนออกเนี่ยมันก็จะทำให้ หมุนออกมาทำให้มันจะเร็วขึ้น เร็วมาก เข้าช้า ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ จบการจบการนำเสนอเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ